แล้วในกรณีที่ไม่รายงานต่อเจ้าหน้าที่ศุลกากรล่ะ อันนี้ก็จะโดนปรับ 20,000 บาทนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ต้องทำให้ถูกต้องตามขั้นตอนนะคะ ก็คือต้องไปยื่นหลักฐานนะคะ แล้วก็สำแดงต่อเจ้าหน้าที่นะ
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เนี่ยเราก็มาดูระเบียบการนำเงินเข้าออกประเทศไทยนะว่ามีกำหนดไว้อย่างไรนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นนะคะว่าทุกประเทศเนี่ยเขาจะมีกำหนดไว้หมดเลยนะว่าเวลาที่คุณจะนำเงินสดเข้าออกแต่ละประเทศนะคะเขาจะมีกำหนดแตกต่างกันออกไปเนี่ยทำไมนะคะ ก็เพื่อ ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะคะจะได้ไม่ต้องไปสนับสนุนพวกผู้ก่อการร้ายกันนะคะอันนี้แหละคือคำตอบนะคะ ส่วนประเทศไทยเนี่ย เราแค่ดูง่ายๆนะคะเขาจะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะหนึ่งก็คือในส่วนของเงินตราไทยเงินตราต่างประเทศกับตราสารเปลี่ยนมือนะคะ ตราสารเปลี่ยนมือเนี่ยก็จะเป็นพวกตั๋วแลกเงินตั๋วสัญญาใช้เงินเช็คหรือตราสารอื่นๆที่ใช้แทนเงินสดได้นะคะ อันนี้ก็คือยอดรวมเนี่ยถ้า รวมกันแล้วนะคะ 450,000 บาทนะคะก็ต้องรายงานต่อศุลกากรนะแต่ดิฉันคิดว่าน้อยคนแหละที่จะไปใช้พวกตราสารเปลี่ยนมือพวกนั้นนะคะ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูที่ตัวเงินตรานะคะ เงินตราเนี่ย พูดถึงเงินตราต่างประเทศก่อนนะเพราะว่าจำง่ายดีนะเงินตราต่างประเทศก็คือถ้าเราถือเข้าออกประเทศนะคะ ยอดรวมเนี่ยเทียบเท่าหรือมากกว่า 15,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอย่าลืมต้องสำแดงหรือรายงานต่อเจ้าหน้าที่ศุลกากรทุกครั้งนะคะ แล้ว หลังจากที่คุณสำแดงไปแล้วนะคะเวลาที่คุณนำเงินสดไปฝากที่ธนาคารเนี่ยเจ้าหน้าที่ธนาคารก็จะขอดูด้วยนะ ในส่วนของเงินบาทเนี่ยระเบียบก็จะกำหนดไว้ต่างกันนิดนึงนะก็คือเขาจะแยกออกเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศไทยกับ ไม่ติดกับประเทศไทยนะคะ อย่างเช่นกรณีที่เรานำเงินบาทเนี่ยออกนอกประเทศนะ ถ้าเป็นเวียดนามเมืองจีนเนี่ยเฉพาะมณฑลยูนนานนะคะและประเทศที่มีพรมแดนติดต่อกับประเทศไทยนะคะ ถ้ายอดเงินไม่เกิน 450,000 บาทเนี่ย คุณสามารถนำออกไปได้เลยนะคะไม่ต้องแจ้ง ต่อเจ้าหน้าที่ศุลกากรนะแล้วก็ไม่ต้องไปขออนุญาตจากแบงก์ชาตินะ แต่ถ้าเงินที่คุณนำออกไปเนี่ยคือ 450,000 กับ 1 บาทถึง 2 ล้านบาทนะคะ คุณต้องแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ศุลกากรด้วยนะ แล้วถ้ายอดเงินบาทที่คุณนำออกไปเกิน 2 ล้านบาทเมื่อไหร่เนี่ย ต้องแจ้งทั้งเจ้าหน้าที่ศุลกากรและต้องมีใบอนุญาตจากแบงก์ชาตินะ ส่วนประเทศอื่นๆนะคะที่ไม่มีพรมแดนติดต่อกับประเทศไทยเนี่ย จะต้องไปขอใบอนุญาตจากแบงก์ชาติในกรณีที่คุณนำเงินสดออกนอกประเทศเกิน 50,000 บาทนะคะ และถ้ายอดเงินเกิน 450,000 บาทเนี่ย นอกจากจะต้องมีใบอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วยังต้องสำแดงต่อเจ้าหน้าที่ศุลกากรด้วยนะคะ และในกรณีที่เรานำเงินบาทเข้าประเทศไทยล่ะนะยอดเงินที่เราจะต้องแจ้งต่อศุลกากรก็คือถ้ายอดเงินบาทรวมกันแล้วเนี่ย เกิน 450,000 บาทเนี่ยนะคะ ใบสำแดงเนี่ยก็ไม่ยากนะคะอันนี้จะมีตัวอย่างให้นะแล้วก็แค่กรอกแบบฟอร์มนะคะ นำหนังสือเดินทางแล้วก็หลักฐานที่เกี่ยวข้องกับแหล่งที่มาของเงินเนี่ยก็ไปให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบดูนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะเซ็นชื่อนะแล้วก็มีสำเนาให้เราชุดหนึ่งนะคะ เราก็ถือตัวนั้นนะคะออกไปได้นะคะ ถ้าวันนี้ คุณไม่รายงาน เจ้าหน้าที่ศุลกากรและไม่ขอใบอนุญาตล่ะ มีโทษปรับนะคะและเผลอๆเนี่ยอาจจะเจอคดีอาญาด้วยนะคะ
เรามาดูรายละเอียดกันค่ะว่าโทษปรับเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ สำหรับประเทศไทยเนี่ยก็จะมีเกณฑ์การเปรียบเทียบงดการฟ้องร้องตามพระราชบัญญัติศุลกากรพ.ศ. 2560 นะ ข้อที่ 41 นะคะมาตรา 242 นะ เราไปดูที่ข้อ 5 กันนะคะในกรณีที่นำเงินตราต่างประเทศหรือตราสารเปลี่ยนมือเนี่ยเข้ามาหรือนำออกไปนอกประเทศนะคะ ความผิดฐานที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ เงินของกลางที่ยึดได้เนี่ยก็จะตกเป็นของแผ่นดินนะคะ และก็จะคืนให้กับผู้ต้องหานะคะตามจำนวนที่มีสิทธิ์ที่จะนำติดตัวออกไปนะคะ แล้วในกรณีที่ไม่รายงานต่อเจ้าหน้าที่ศุลกากรล่ะอันนี้ก็จะโดนปรับ 20,000 บาทนะคะหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ต้องทำให้ถูกต้องตามขั้นตอนนะคะก็คือต้องไปยื่นหลักฐานนะคะแล้วก็สำแดงต่อเจ้าหน้าที่นะ แล้วถ้าพิสูจน์ได้ว่าเงินนั้นน่ะถูกต้องตามกฎหมายนะคะคุณก็สามารถที่จะนำออกหรือนำเข้าได้นะ แต่ถ้าวันนี้เงินนั้น เป็นเงินที่ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะทั้งหมดนะก็จะตกเป็นของแผ่นดินไปนะคะ
โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเนี่ยที่นำมาฝากทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัยนะคะ ก็สามารถฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้ได้นะคะ ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย